จากกรณีที่ตั้มวราวุธหรือตั้มเดอะสตาร์นักร้องนักแสดงชื่อดังจากบ้านเดอะสตาร์ประสบอุบัติเหตุขณะขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเมื่อคืนที่ผ่านมา สิบเก้า พฤษภาคม หกสิบแปด บริเวณถนนกรุงเทพกรีฑา สามสิบสอง เวลาประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง ซึ่งทางเพจวันบันเทิงได้เผยถึงอาการบาดเจ็บของตั้มโดยมีบาดแผลบริเวณปากที่ฉีกถึงจมูกจมูกหักฟันแตกเบื้องต้นได้ทำงานรักษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามที่ข่าวได้นำเสนอไปแล้วนั้น ล่าสุดนุ้ยสุจิราพี่สาวคนสนิทได้ควงแขนสามีมาร่วมงานรอบปฐมทัศน์ละครเวที สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า The Musical พร้อมทั้งอัปเดตอาการและสภาพจิตใจของตั้มโดยเธอเผยว่า ก็อัปเดตอาการลูกชายน้องตั้มเดอะสตาร์ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆแผลผ่าตัดตอนนี้เอาไหมออกเรียบร้อยแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือว่าสิ่งที่กังวลก็คือหมอบอกว่าการออกเสียงหรือว่าการร้องเพลงอาจจะไม่เหมือนเดิม ซึ่งเราก็พยายามให้กำลังใจอยู่แล้วแผลภายนอกก็ถือว่าดูดีมากๆเลยแต่ว่าข้างในใจอาจจะต้องการกำลังใจคือตั้มเป็นคนที่สนุกสนานเวลาที่เขาเจออะไรหนักๆเขาไม่อยากให้คนอื่นรู้สึกเศร้าไปกับเขาหรือกังวลไปกับเขาก็พยายามสนุกสนานร่างแต่เราเองรู้สึกว่าก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้กันแบบชัดเจนมากนัก แต่ว่าเราก็บอกว่ารอดูไปก่อนเวลาน่าจะช่วยได้และการฝึกพูดการฝึกออกเสียงก็น่าจะช่วยได้เราก็บอกว่าตั้มเก่งอยู่แล้วและเจอแค่นี้ก็ถือว่าจริงๆโดยรวมไม่มีอาการหนักมากๆก็ถือว่าโชคดีแล้วฟาดเคราะห์แล้วนอกนั้นก็ดูแลต่อไปฝึกพูดต่อไป ซึ่งการสื่อสารพูดตลอดเวลาคือสื่อสารกันตลอดเราก็ถามโดมเดอะสตาร์เนาะเพราะเราไม่ได้เป็นนักร้องเราก็ถามว่าถ้าเวลาปากฉีกแล้วถูกเย็บแบบนี้รวมถึงดั้งที่หักแล้วถูกงัดขึ้นมาคำไหนเป็นอุปสรรคซึ่งโดมก็ตอบว่าสะอูก็เลยบอกกับตั้มว่าฝึกนะลูกเรารู้ว่าน้องก็ต้องกังวลเป็นใครก็ต้องกังวลแต่โดยรวมก็ถือว่าสภาพจิตใจดีมากคนไปเยี่ยมเยอะมากคนรักตั้มเยอะมากซึ่งตั้มก็กังวลเรื่องแผลด้วยและเรื่องจมูกด้วยเพราะว่าจมูกและปากเป็นอวัยวะที่ใช้ร้องเพลงและมันเป็นอาชีพของเขาซึ่งตอนนี้เท่าที่ดูที่หมอโรงพยาบาล รักษาให้ตั้มคือเก่งมากพอเย็บแล้วแล้วทางโรงพยาบาลก็ให้การดูแลทุกอย่างเข้าเครื่องที่ช่วยสมานแผลก็ทำให้ดีขึ้นแผลเพราะเวลาเอาไหมออกแล้วก็แทบจะมองไม่เห็นเลยแต่ยังมีอาการบวมอยู่พอเวลามองด้านข้างก็จะดูบวม นุ้ยได้เผยต่อส่วนแผลที่ปากคือฉีกถึงจมูกไม่ใช่ถึงหูนะซึ่งตอนแรกที่นุ้ยเห็นเรานึกว่าเลือดกำเดาไหลซึ่งหมวยผู้จัดการของตั้มได้บอกว่าไม่ใช่นั่นมันคือปากที่ฉีกซึ่งแผลจากจมูกยาวลงมาถึงปากและฉีกเข้าไปด้านในแต่ตอนนี้ดีมากๆแล้ว ส่วนจะได้ออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่คาดว่าน่าจะ สองสาม วันนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของคดีตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามีความคืบหน้าอยู่แต่อย่างที่บอกคือจากคำให้การของพยานเห็นพร้อมต้องกันในหลายส่วนว่าตั้มโดนปาดหน้าโดนมอไซค์คันตัดหน้าจึงทำให้คู่กรณีก็ค่อนข้างหนักเหมือนกัน แต่เหมือนกับว่ายังไม่ได้เจอหน้ากันต่างคนต่างรักษาตัว แต่เราได้หลักฐานครบหมดแล้วได้มาหลายมุมพอสมควรก็ขอบคุณทุกฝ่ายด้วยที่ช่วยกันจนได้คลิปมาหลายมุมเลย ในส่วนของคลิปคือพี่สมรักคือวันนั้นเบสไปให้กำลังใจตั้มกับนุ้ยคลิปเราก็บอกว่าอยากได้คลิปถามใครก็ไม่ว่างเบสเลยบอกว่าพ่อหนูว่างพี่สมรักก็น่ารักมากเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอาให้อันนี้เป็นความรู้ใหม่เหมือนกันว่าเวลาจะขอคลิปก็ต้องไปขอที่สำนักงานเขตคือถ้าเราอยากจะได้เร็วแต่ก็ต้องไปดำเนินการเองที่สำนักงานเขตซึ่งตรงนี้เราก็ต้องสอบถามทางตำรวจว่ากล้องตรงนั้นมีกี่เขตแล้วเผอิญว่าพี่สมรักก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปให้ซึ่งพี่เขาก็ไปด้วยตัวเองเลย สำหรับเรื่องทำบุญคือเราก็ไปทำบุญมาเราก็คิดว่าอานิสงส์ของการทำบุญก็เลยทำให้ตั้มไม่มีเลือดออกมีแค่ฟกช้ำส่วนตรงหน้าถามว่าหนักไหมก็หนักอยู่แต่ว่าจุดสำคัญมากๆที่ห่วงมากๆก็ไม่น่าเป็นห่วงส่วนมอเตอร์ไซค์ที่เกิดเหตุก็ทิ้งอยู่ที่สอนอไปเลยซึ่งถามว่าตั้มเข็ดไหมเขาก็พูดเองเลยว่าเข็ดแล้วโดยเขาพูดว่าไม่เอาแล้วมอเตอร์ไซค์เขาก็มีเตือนลูกชายนุ้ยนะว่าไม่ให้ขับมอเตอร์ไซค์แล้วหรือว่าเอาจริงๆแต่ละคนก็มีปัจจัยหลายอย่างถ้าเกิดว่าจะต้องขับมอเตอร์ไซค์ตั้มก็คงไม่ได้บอกว่าอย่าขับเลยแล้วจะโดยสารกันยังไงแต่หาก หนูเชื่อว่าตั้มก็คงบอกว่าก็ต้องใช้ความระมัดระวังให้มากซึ่งตั้มก็ระมัดระวังอยู่แล้วและสำหรับเรื่องโลกสองใบของคู่เราก็ไม่แน่ใจ